ถึงพี่น้องประชาชนตำรวจทุกคนอุทิศตนพร้อมบริการขอยกระดับโรงพักเป็นมาตรฐานและไม่จำกัดการบริการตั้งแต่ลูกแต่หลานถึงผู้า,ายายครับตอนนี้เราก็เ,าขเข้าพื <ไป S 2> ้นที่<ด>ของจังหวัด เชยอในพมาพร้องวันที่28กันยายน2564กรมขับการตำรวจน้ำได้ระดับคำสั่งด่วนครับให้เข้าเชิญประชาชดที่ประสบภัยนย้ำท่วมในจังหวัดว่าเป็นชายงินตรา ้วรบบกันกลับบใจวอ้ำก็สูงมากครับไม่ติดโ้กก็ไม่รู้กันน้งานนี้ก็น่าจะซ่อมหนักเหมือนกันนะครับรถรูแต่ก็เราต้องปรับไปตามสถานการณ์นะครับตาต่บพี่น้องทุกคนต้องร่วมสุข รวมทุกข์กับพี่น้องประชาชนตำหรูอเอ้เท้ยให้รู้ว่าเราไม่ารานนาสิ่งที่ไม่เป็นธรรมต้องดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม ยิ้มแย้มและแจ่มใสทั้งเครื่องแต่งกายก็ถูกใจประชาชนท่านนงองอาจมีมารยาทและทอมตนวาจาทุกภาพกับพี่น้องทุกคนแต่จะไม่ผ่อนปลนกับถูกโจรใจพาคุณใจเธอพี่น้องประชาชน ท้าทุกๆคนมีแอตำารวจไทยแอพไปเลิศอยู่โบริสใจอยู่ผู้เคียงกายมีเหตุเร่งด่วนต้องกดได้ดัตตดงทันใจหนึ่งก้าหนึ่งเชียบไว้ร้อมรับใช้ทันทุกทุกคนโครงการประชาชนรวมใจขอเป็นแรงใจถึงตำารวจไทยทุกคน โรงการปราบบานปราบ่าบีน้องประชาชนตำรวจไม่อาจจะละทิ้งหน้าพี่ตนสบายใจกันทุกคนทั้งบ้านทั้งคนก็ปลอดภัยตั้งใจจะมาหนอดทนขอบำเพ็ญตนเพื่อสังคมไทย ขอทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับประเทศไทยตั้งปาร์ติชนลูกหลานจดจำไว้ว่าเราคือตำรวจไทยหัวใจคือประชาชนตำรวจเอิ้จำไว้ว่าท่านต้องมีเมตตาต่อพี่น้องทุกคนต้องรวมสู ทุกกับพี่น้องประชาชนตำรวจเอ๋ยให้รู้ว่าเราไม่ปราศนาสิ่งที่ไม่เป็นธรรมต้องดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม